สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่โครงการบ้านใหม่วิวค่ะ ที่ดินราคาถูกนะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ แปลงที่ติ๋มจะนำเสนอด้านนี้เลยนะคะ เป็นโครงการที่ดินแบ่งขายนะคะ เป็นการแบ่งปันกันเนาะระหว่างที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ แนวบ้านสวนวัยเกษียณนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่อยากจะหาที่ดินสำหรับเตรียมตัวเกษียณนะคะ ติ๋มขอแนะนำที่นี่นะคะ ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ละแปลงจะมีหนึ่งไร่ครึ่งหนึ่งไร่ครึ่งนะคะ หน้ากว้างก็ประมาณเกือบห้าสิบเมตรเลยนะคะ ลึกสี่สิบสองนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งไร่ครึ่งหนึ่งไร่ครึ่ง หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีญาติมีพี่มีน้องนะคะ มีเพื่อนที่รักกันเนาะมาแบ่งกันได้ คนละประมาณสามงานนะคะ เนี่ยค่ะไร่ครึ่งเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าหากเราไปทางนู้นนะคะ ไปถนนไฮเวย์สองศูนย์สองสี่เนาะก็จะอยู่ประมาณแค่ แปดกิโล หรือว่าวัดบ้านพริกก็ประมาณสามกิโลครึ่งนะคะ มสวก็สิบแปดกิโลค่ะ แล้วก็ถ้าหากจะไปบ้านนาก็แปดกิโลนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อนะ แล้วก็ถ้าจะไปตัวจังหวัดนครนายกก็ประมาณสิบแปดกิโลค่ะ เดินทางสะดวกมากนะคะ ถือว่าที่นี่ไปแก่งคอยสระบุรีได้หมด เป็นศูนย์กลางของการเดินทางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะคะ เป็นการทำจริงใช้อยู่จริงนะคะ จะมีสวนของพี่ที่อยู่ข้างๆแปลงของเรานะคะ ท่านได้ปลูกมะยมชิด ปลูกสะเดา ปลูกมะม่วงนะคะทำสวนเกษตรแบบพอเพียงนะคะ เพื่อที่จะเกษียณแบบมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนเกษตรนะคะ สวนเกษตรที่ประมาณโดยพื้นที่สองไร่นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ ในการดูแลรักษานะคะ ก็หนึ่งไร่สองไร่กำลังดีนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆจุดยุทธศาสตร์นะคะ ที่ติ๋มจะนำเสนอ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่มองหาที่ดินที่จะทำสวนเกษตรเอาไว้เกษียณนะคะ ก็ขอที่นี่ขอเป็นหนึ่งตัวเลือกของท่านนะคะ บ้านสวนเกษตร บ้านใหม่วิว ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ถนนกว้าง แปด เมตร ไฟฟ้าประปามี ให้พร้อมเดินทางสะดวกสบาย ไปแก่งคอยสระบุรี ไปหนองแค ไปถนนหมายเลขหนึ่ง ได้หมด ทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ